คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของซองอ่างเปาซองอ่างเปางวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ซองอ่างเปาให้เลข 8 เลข 4 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 85 87 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 43 49 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 05 06 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซองอ่างเปาให้ 71 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายหรือที่ 1 ออก 417 ให้ 71 ออก 17 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายหรือที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ซองอ่างเปายังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อรวยฟ้าฟาดงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 รวยฟ้าฟาดให้เลข 0 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 07 08 50 20 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 63 69 16 46 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยฟ้าฟาดให้ 14 กับ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 417 เลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 14 กับ 61 61 ถูกเลขท้าย 2 ตัว 14 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยฟ้าฟาดยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อตรงๆไม่มีเมมงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ตรงๆไม่มีเมมให้เลข 4 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 46 48 04 74 ชุด 3 ตัวให้ 840 264 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 32 35 13 93 ชุด 3 ตัวให้ 139 537 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตรงๆไม่มีเมมให้ 16 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 16 ออก 61 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตรงๆไม่มีเมมอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อส่องเลขไอ้ไข่งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ส่องเลขไอ้ไข่ให้เลข 3 เลข 4 เลข 1 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 32 36 37 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 42 46 47 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 12 16 17 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 92 96 97 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา 2 เลขไอ้ไข่ให้ 71 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้ 71 ออก 17 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ 2 เลขไอ้ไข่ยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า มาต่อครับมาต่อกิ่งทองกิ่งเพชรงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 กิ่งทองกิ่งเพชรให้เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 0 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 25 26 28 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 35 36 38 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 45 46 48 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 05 06 08ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 75 76 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากิ่งทองกิ่งเพชรให้ 17 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 417 ให้ 17 ออก 17 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้กิ่งทองกิ่งเพชรยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า มาต่อครับมาต่อทีเด็ดจากริมโขงงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ทีเด็ดจากริมโขงให้เลข 8 เลข 4 เลข 1 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 83 87 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 42 43 47 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 13 17 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 93 97 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดจากริมโขงให้ 71 กับ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 417 เลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 71 กับ 61 61 ถูกเลขท้าย 2 ตัว 71 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ทีเด็ดจากริมโขงยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า มาต่อครับมาต่อคลังเลขรวยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 คลังเลขรวยให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 1 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 15 16 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 94 98 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 2 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 23 25 26 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 74 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคลังเลขรวยให้ 41 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้ 41 41 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้คลังเลขรวยอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า มาต่อครับมาต่อคนมีโชคงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 คนมีโชคให้เลข 2 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 23 25 28 12 42 92 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 74 78 79 07 17 67 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคให้ 41 กับ 74 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายหรือที่ 1 ออก 417 ให้ 41 กับ 74 41 กับ 74 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้คนมีโชคอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์บัวขำงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 อาจารย์บัวขำให้เลข 8 เลข 0 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 86 87 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 04 09 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 73 75 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์บัวขำให้เลข 2 เลข 3 เลข 6 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวโอ61 ให้เลข 2 เลข 3 เลข 6เข้าเลข 6 เลข 6 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์บัวขำยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อซองรวยทรัพย์งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ซองรวยทรัพย์ให้เลข 5 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 57 15 45 ชุด 3 ตัวให้ 852 759 504 356 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 28 29 02 62 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซองรวยทรัพย์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์นัทงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 อาจารย์นัทให้เลข 8 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 86 83 89 08 18 48 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 56 57 35 95 05 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์นัทจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 53 83 33 36 76 96 ชุดเด่น 053 853 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ